เราอยู่หน้าที่ 40 นะครับ ข้อที่ 2 ให้เขียนส่วนที่โจทย์ถาม โจทย์บอกนะครับ ก็คือโจทย์ถามโจทย์บอกเนาะ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ และแสดงวิธีหาคำตอบก็คือมีโจทย์มานะครับ แล้วเราก็ทำการวิเคราะห์โจทย์นั่นเองครับว่าบอกอะไรถามอะไรนะครับ จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือจะทำการคำนวณหายังไงนั่นเองนะครับ แล้วก็แสดงวิธีทำให้กับเขาดูด้วยนะครับ หลังจากแสดงวิธีทำจะได้คำตอบแล้วเราก็มาตอบคำถามอีกทีหนึ่งเนาะ เอาละเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ฉะนั้นเราทำการอ่านโจทย์ก่อนครับ โจทย์ข้อที่1นะครับ โรงงานผลิตลูกปิงปองได้ 2,767 ลูก 2,767 เนี่ยเอามาจัดใส่กล่องนะครับ กล่องละ 6 ลูกก็คือแบ่งนั่นเองถูกต้องไหม มีอยู่ 2,000 กว่าลูกนี้ครับ เอามาแบ่งเป็นกล่องกล่องละ 6 ลูกครับ จัดลูกปิงปองได้กี่กล่องครับ และเหลือลูกปิงปองกี่ลูก นะครับ ฉะนั้นโจทย์ถามอะไรครับ จัดลูกปิงปองได้กี่กล่อง และเหลือลูกปิงปองกี่ลูกนั่นเองครับ โจทย์บอกอะไรนะครับ เรามาถึงจุดที่ ถามตรงนี้นะครับว่าโจทย์บอกอะไรครับ โจทย์บอกจำนวนลูกปิงปองมานะครับ แล้วก็โจทย์บอกว่ามีการจัดใส่กล่องกล่องละ 6 ลูกครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตอบลงไปนะครับ ในจุดที่เป็นเรื่องของโจทย์บอกก็คือ บอกในเรื่องของตัวเลข 2 ตัวนี้นั่นเองครับ โรงงานผลิตลูกปิงปองได้ 2,767 ลูก จัดใส่กล่องกล่องละ 6 ลูกนั่นเองครับ อันนี้คือจุดที่โจทย์บอกกับเรามานะครับ ประโยคสัญลักษณ์หรือว่าเราจะเอาไปทำการคิดได้ยังไงนะครับ โจทย์ข้อนี้คือเรื่องของการหารก็คือมีลูกปิงปองอยู่กี่ลูกที่โรงงานผลิตได้และเอามาแบ่งเป็นกล่องนั่นเองครับ กล่องละ 6 ลูก ก็คือการหารนะครับ ฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ 2,767 นะครับ แบ่งซะกล่องละ 6 ลูกนั่นเอง เท่ากับ อะไรนะครับ เท่ากับช่องว่างหรือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นเรามาทำการแสดงวิธีคิดก็คือใส่ข้อมูลที่โจทย์บอกไปนะครับ แล้วก็ เริ่มทำการคำนวณหานะครับ ตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ก็คือการหารนั่นเองครับ ฉะนั้นเริ่มต้นมาสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ โรงงานผลิตลูกปิงปองได้ 2,767 ลูก ข้อมูลต่อมาก็คือจัดใส่กล่องกล่องละ 6 ลูก เข้าสู่คำถามแล้วนะครับ จะจัดลูกปิงปองได้กี่กล่องและเหลือกี่ลูกครับ การจัดก็คือการเอาลูกปิงปองที่มีอยู่นะครับที่ผลิตได้นะครับ เอามาหารกล่องละ 6 ลูกนะครับ เราจะได้การหารออกมาก็คือหารออกมาได้ 461 และมีเศษอยู่ 1 ครับ เศษอยู่ 1 นะครับ ฉะนั้นการจัดลูกปิงปองจะจัดได้ตามที่เราหารได้นะครับ และยังเหลือลูกปิงปองอยู่ 1 ลูกนะครับ มาดูข้อที่ 2 กันนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ มีทางเดินภายในโรงเรียนยาว 858 เมตร ทางเดินของโรงเรียนนะ ยาวเท่านี้ครับ ช่างปูกระเบื้องทางเดิน วันละเท่าๆกันเป็นเวลา 5 วันครับ แสดงว่าอะไรครับ ทางเดินนี่ครับคือทางเดินความยาวทั้งหมดนะครับ ปูได้ 5 วันครับ เท่าๆกัน 5 วันก็หมายถึงอะไรครับ หาร 5 นะครับ ช่างปูกระเบื้องได้วันละกี่เมตร นี่คือคำถาม และเหลือที่ยังไม่ได้ปูอีกนะครับ กี่เมตร ฉะนั้นโจทย์ถามอะไรครับ ถามช่างปูกระเบื้องได้วันละกี่เมตรครับ แล้วก็ยังไม่ได้ปูอีกกี่เมตรนะครับ ฉะนั้นเราเขียนเข้าไปครับ โจทย์ถาม ขอเขียนข้างบนนะ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะใช้พื้นที่เยอะนะครับโจทย์ถามก็คือสิ่งที่เราต้องหานั่นเองครับ มันก็จะมีคำว่ากี่นะ แต่ว่าละกี่เมตรนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องอีกกี่เมตรนะครับ ที่เหลือนะครับ โจทย์บอกอะไรมาครับ โจทย์บอกว่ามีทางเดินยาวอยู่ 858 เมตร แล้วก็ช่างปูกระเบื้องได้วันละเท่าๆกันเป็นเวลา 5 วันนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลที่เราจะต้องใส่ ขอเปลี่ยนเป็นสีนะ โจทย์บอกช่างปูกระเบื้องนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้ตามข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ อะไรครับ มันก็คือ 858 คือความยาวของทางเดินนะครับ เอามาแบ่งเป็นจำนวน 5 วัน เพื่อที่จะได้รู้ว่า 5 วันเนี่ยปูได้เท่าไหร่นะครับ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ 858 หารด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ วิธีทำเราก็จะเอา ข้อมูลนะครับที่โจทย์ให้มาเอามาเขียนนะครับ เริ่มแรกมาก็คือ ทางเดินภายในโรงเรียนยาว 858 เมตรนะครับ จากนั้นอะไรครับ ข้อมูลอย่างที่ 2 ก็คือ ช่างปูกระเบื้องทางเดินวันละเท่าๆกันเป็นเวลา 5 วันครับ ดังนั้นช่างปูกระเบื้องได้วันละ 858 หาร 5 นั่นเองครับ สรุปทางเดินนี้เมื่อแบ่งออกเป็น 5 วัน 5 ส่วนนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 171 นะครับ แต่ว่าไม่คงตัวนะครับ จะมีเศษเหลือ 3 ฉะนั้นช่างปูกระเบื้องได้วันละ 171 เมตรนะครับ แล้วก็เหลือที่ยังไม่ได้ปูอีก 3 เมตรนั่นเองครับ